ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง TACHIN Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนฟันบุ้งกี๋ใหม่ครับ ฟันปีศาจนะครับ ฟันแหลมครับ โอ้ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ ลบ วันนี้เรามาขุดดิน เหนียวนะครับ อันก่อนมันสั้นนะครับ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนฟันใหม่ครับ ฟันบุ้งกี๋ก็อยู่ราคา ผมซื้อมาอยู่ที่ราคา330 บาทนะครับ ต่อฟัน สมาชิกท่านใดนะครับที่ ได้ ราคาถูกกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ จะได้ตามไปสั่งนะครับ ร้านไหนถูกก็แชร์กันนะครับ เดี๋ยวตักคันนี้เสร็จเดี๋ยวไปถามคนขับดูนะครับ เป็นไง เปลี่ยนฟันใหม่ เป็นไงแขวไม้เฮา
ได้ญาติวะ
ฮะ
ได้ญาติวะ
มันยาวโพดดิ
แขนยาวเออเว้ยสับตีนเจ้าของ
มันเป็นตะเขาว่าสันดอก
มันเข่าดีโพดแล้ว
เขาก็เข้าเป็นบ้านก็ถูก
เวลาดึงสรุประวังก็รถยังไงเจ้าของไงตัวของ
เอาดีแล้วมันเข่าดีก็มันตู้
แหลมวะ
<laughs> ดีก็มันตู้
เป็นกูบ่น้อยทางวะมันตัวหยิบตู้อีกโดนอยู่
ว่ามันยาวหน่อยลองมาใส่เบิ่งหัวสื่อเด้
ยาว
รอบนี้
ยาวไหลมันนั่นตัว
บ่เคยใส่ยาวปานนี้แก้วตอน
นั่นแล้วกินห้วย เออบ่ได้เลยน่ะไปเบิ่งเด้อเสีย
สอดปัดเลยดิ
อันซัดสโลปนี่เข้ามาใกล้บ่ได้เด้อ
ครับ เอา
เสียบตับรถ
ดีก็มันตู้หรอก คนขับบอกยาวไปครับ ก็คลิปนี้ก็พามาดูฟัน เฉยๆนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับก็ท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ